เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญไม่ประสงค์ออกนามเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตา ผลไม้หวานๆให้บารมีนะคะ ขอให้ท่านและ ครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไป เป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านล้านเท่านะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้พระครูประกรรมปกปักรักษาครอบครัวของท่านนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดให้สมดังปรารถนานะคะ รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุสาธุค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตะกร้านะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้หวานๆให้บารมีก่อนเข้างานนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตะกร้าค่ะ ขอให้พระผู้ประกรรมปกปักรักษา ครอบครัวของท่านให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุสาธุนะคะ เงินทองก็อย่าให้ขาดสายนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขอให้เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุสาธุนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตะกร้านะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ
ตาก่อนเด้อ ยัง ตา ตาแล้ว
สาธุบุญกับท่านไม่ประสงค์ออกนามมากๆเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวบารมีนะคะ สาธุบุญด้วยค่ะ ผลไม้จุๆก่อนเข้างานเลยนะคะ ขอให้พระครูประกรรมปกปักรักษา ครอบครัวของท่านนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ คิดหวังสม คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนานะคะ รวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปค่ะ สาธุสาธุนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ